โอเคพี่ซีดเบเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Geo Series Store Simulator Pro Load นะก็ชื่อเกมก็อยู่มุมบนซ้าย ก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอกบริหารธุรกิจของพวกพี่อีกแล้วนะไอพวกเกมพันนี้นี่ค่อนข้างเล่นแล้วแบบได้กำไรสุดๆไปเลย ก็น่าจะเป็นเกมแนวแบบว่าทำพวกร้านสรรพสินค้านั่นแหละไม่ต้องพูดมากทำเพลงไปเบเกตกดโกเลยดีกว่า เดี๋ยวก็รู้แหละเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทำร้านอาหารก็ค่อนข้างกำไรดีเลยแหละเปิดร้านวันเดียวก็เงินเป็นล้านแล้วไอ้เกมพันนี้เนี่ยโอ้โห easy เลยแหละน้องไปกันเถอะพวกเราต้องทำยังไงบ้างเลยเนี่ยโอ้ยไม่มีสินค้าอะไรมาลงเลย
ไม่มีอะไรเลย
เราอาจจะต้องสั่งเปล่าต้องสั่งก่อน
กูสั่งเอง
เฮ้ยโอ้ยอ๋อนี่คือเคาน์เตอร์
มันคือเคาน์เตอร์วะแล้วเราจะสั่งได้ยังไงอ่ะ
ลองสั่งดูดิลองหาสั่งด้านหลังคือโกดังสินค้าอยู่ตรงนี้ต่างหาก
เปิดร้านเลย
เปิดร้านแล้วเรายังไม่ทันได้
ซื้อเลยสั่งเลยออเดอร์เลยนี่เรียบร้อยซื้อแล้ว
โอ้ย 34.8
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามาแล้วของยังไม่ทันมาเลยให้ซื้ออะไรอ่ะให้ดูบรรยากาศก่อนเด้ออ้าวสวัสดี
รถมาแล้วของมาแล้วของมาแล้วของมาแล้ว
สวัสดีลูกค้ายินดีต้อนรับสู่ร้านที่ไม่มีอะไร <laughs> เพิ่งเปิดให้มันดูก่อนว่าแผนในอนาคตเป็นไง เอาออกเลย <laughs> ไอ้บีมึงจะเปิดทำไมวะไปรับของมาใส่นี่บังเบิงเนี่ยเราต้องเอาพวกนี้แหละ take a box เข้าไป นี่โว้ย
สั่งอะไรกันมาบ้าง
ลูกค้ามาแล้วเต็มเลย
มาแล้ว
ร้านนี้มีแต่นม
ร้านเรามีอะไรบ้างเนี่ย
เรามีไอ้นั่นแหละพวกของใช้ธรรมดาแกดูแล้ว
ผมซักฟอกกับขนมอ่ะ
ผมซักฟอกกับมันฝรั่ง
เราก็มีอยู่แค่นี้ก่อนนะเพิ่งเปิดร้านเอาอะไรมา
นั่งเลย
เฮ้ยนี่มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยแกซื้อแล้วเนี่ยแกเอาแล้วล่ะพี่คิดเงินดีๆนะ
กูนั่งคิดเงินอยู่กูยืนอยู่เนี่ยอ่ะ
คิดดิ
คิดแล้วคิดแล้วคิดแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่
9 เหรียญเนี่ย
9 เหรียญมันให้มามันให้ตังค์แล้วหยิบตังค์ดิ
หยิบตังค์
โอ้ยทอนเลยทอนให้ถูกนะ
เฮ้ยทอน1 บาท
อะไรอ่ะทอนกี่บาทอ่ะมึงทอนกี่บาท
ทอน
ไอ้เหี้ยทอนมึงทอนอะไรเนี่ย
F confirm ไม่ได้อ่ะแล้วมันจะคืนเงินยังไงอ๋อ
<laughs> พี่ทอนเยอะจังเลย
<laughs> ไอ้ตังกูไอ้ตัง
ทอน40ดิ
ไม่ได้ไปใช้
โอ้ยเหี้ยนี่เล่นเป็นไหมเนี่ย
มันเขียนเลขไม่ตรงกันบูมจริงๆมึงลองมานั่งดูว่ามัน
มาดิ
5.52
ค้ายืนรอเดี๋ยวกูยืนรอด้วย
<laughs>
5 2
อ้าวกูนั่งนี่เลย
Confirm
confirm โอ้ใครทำก็ทำเลยไอ้เหี้ยหน้าที่เนี่ยพวกมึงทำดิลูกค้าเชิญตรงนี้ได้เลยครับเชิญตรงนี้ได้เลยเชิญแถวนี้เลยลูกค้า
กูคิดละ
มีคนไปด้วยแถวนั้น
confirm อ๋อโอ้ยง่ายอ่ะ
โอ้กูมาแล้วล่ะ เฮ้ยรูดบัตรเครดิต6.98 โอ้ยมีรูดบัตรเครดิตด้วยร้านพวกพี่เองแหละพี่มาทำเคาน์เตอร์ที่ต่อนี่พี่กูไปสั่งของก่อน
ซื้อเลยพี่บุ๋ม
เฮ้ยไปเอาของลงจากรถดิ
ได้
พี่อย่าลืมไปลูกค้าตรงนู้นด้วยล่ะเข้าใจป่ะ
ได้
เพราะพี่อย่าสั่งอย่างเดียว สั่งของมาลงร้านเยอะๆหน่อยเฮ้ยแม่แกตังค์เป็นหมื่นเลยอ่ะ
ล้านแต่เป็นแสนนะตอนเนี้ย
ไอ้ควายเอ้ย
เลยสั่งทุกอย่างเลยบุ้ม
รวยแล้วตอนเนี้ย
เอาทุกอย่างมาลงเลย
โอ้ยเปิดมากู <laughs> มีหุ้นส่วน
สั่งพนักงานมาหรือจ้างพนักงานมาด้วยมั้ย
จ้างได้เปล่า
ไม่น่ามีบ้างระบบ
โอ้ไม่มีพนักงานเว้ยแบกเกตกันเยอะเกินไปเลยเนี่ยพอแล้วไอ้สัตว์รวยแล้วกู
แล้วใครสั่งแป้งมาเยอะแยะเนี่ย
เอาไว้เซฟ
สั่งแต่แป้งมา
คือแป้ง
ไอ้เหี้ยได้คิดเงินตาเหลือก
เฮ้ยลูกค้าเลิกเขาสักที
อ้าวทำงานพาร์ทไทม์ก็เป็นอย่างนี้แหละไอ้น้องพี่ทอนมันแบบว่าปล่อยมันไหมปล่อยให้มันคิดเงินเองอะ
ผมสามารถทำให้
รับแต่ออเดอร์อย่างเดียวเนี่ย
ผมสามารถทำให้เราจนได้ทันทีเลย
เฮ้ยแล้วจะทำทำไมอ่ะ
อ้าว bug เลย bug เลย bug เลยกู bug เลยเฮ้ยรถเจ้ากูไปอ่ะ
เอา
อ้าวแล้วมาเอากูไปเอาไปเลย
แล้วเอาพี่ไปเอา
ไปเลยกูโดนลักพาตัวแล้ว CEO ไปแล้วอยู่หน้าร้านเลย
กลับมาแล้ว
เฮ้ยกูเสร็จแล้วตัวเนี้ยโอ้โห
ผมทำให้พวกเราจนละ
กูโคตรรวย
เมื่อกี้เราไปกู้ธนาคารมาทุกคนตอนนี้เรากลับไปเป็นปกติแล้วเราจะได้คิดเงินดีๆไง
กลับมาจนละ เฮ้ยพี่บูมเราสามารถปรับราคาด้วยพี่ลองมาที่นี่ดิ
ไหน
มาที่ตู้แล้วไป inventory ปรับราคาของกันด้วย
เอ้ยขึ้นไปดิ ตอนนี้
ขายแพงๆ
powder กูอันละ200เหรียญแล้ววะ โทษทีแป้งกู 2,000 มันคือแป้งมันคือแป้ง
โอ้ยเต็มไปหมดเลย
ไอ้เหี้ยพวกกูขายแป้งไอ้เหี้ยพี่บอกลูกค้าด้วยหลังจากนี้จะขึ้น200เหรียญแล้วนะ
เออเราจะได้ขึ้น200 เหรียญแล้วนะ
เออ
แป้งขายเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้แป้ง ไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ
2 บาทแพงไป
ไม่ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละแน่จริงก็ซื้อดิร้านกูขายคนรวย
200 บาทแพงมากเลยนะ
ไม่มีปัญญาซื้อแป้ง200เหรียญก็ออกจากร้านกูไป
โอ้ยขนมมาเอาใส่เข้าตู้ดิ
<laughs> แม่งมันว่ะ ไปเก็บไปชาร์จราคาขนมดิขึ้นอะไร
ไอ้แล้วคนคิดตังค์อย่างเหนื่อยมึงเอาเฮียอะไรมาลงตั้งแต่เนี่ย
ขนมมาเท่าไหร่ดีราคา
ขนม ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้มัน
อะละหมื่นไหม
3 บาท
3 บาทนะ30แพ็กเกจแพงไอ้เหี้ยร้านกูอยู่กลางทะเลทรายไอ้สัตว์ไม่รู้ค่านำเข้าบ้างครับพวกมึงอ่ะ
เคยมันบอกมันบ่นแล้วแพงเกินไปแล้ว
ไม่อยากซื้อก็อย่าซื้อดิไม่ได้ขายพวกมึงนะถ้าแพงก็ไม่ได้ขายคุณนะครับถ้าของแพงก็เขาไม่ได้ทำมาขายคุณนะอึงแม่งพูดมากกูขึ้นเป็น300เลยเหี้ย
มันจะแพงเกินไปแล้ว
อ้าวออกหมดเลย
<laughs> ก็ได้มีรถแลมโบกินี่มามีคนขับแลมโบมา
เฮ้ย
ซื้อหน่อยดิ
มาว่ะมาซื้อละ
ซื้อหน่อยดิ โอ้อะไรเนี่ยมีตังค์ซื้อรถคันนี้ไม่มีปัญญาซื้อผงซักฟอก200 เหรียญนะอ้าวรถพากูไปเลย
ขายขนม
ลองเปลี่ยนราคาไหม
แม่งทุกอย่าง1
ขาย
บาทเนี่ย
ทุกอย่าง1 บาท
ไอ้เหี้ยเน้นกำไรดูดิ
0.01ไหม 0.01
เออเอาดิ
ร้านพอเพียงจัดอะแจกฟรี
0.01 สตางค์มาแล้ว
เฮ้ยแจกฟรี
ทุกอย่างฟรี
มึงยังจะใช้บัตรเครดิตอีกเหรอ พวกกูแจกขนาดนี้แล้ว
5 minutes later.
ไปเซฟ
ไอ้เหี้ยนี่สนุกอะเปิดปิดร้านเล่นอะ
เฮ้ยมีรถเข้ามาแล้ว
ความเร็วรถเร็วไอ้แกรถเร็ว
เปิดร้าน
20 เท่า
ลองทำงานในสภาวะนี้ดิเบเกตทำงานในสภาพความเร็วสูงดิ
เราเลย
เฮ้ยบัตรเครดิตดีนะแม่งทอนแบบโอเคมากเลย
โอ้ ยทุกคนแม่งแบบแม่งเร็ว ปิดเลย
ปิดร้านเลย
ไอ้มันไม่ไปเอาขังเลย
อ้าวงั้นก็ไม่ต้องไปอยู่นี่กันนั่นแหละ ยืนรอไป
Thanks.
มึงตลกมากเลยว่าไอ้ปู่คนเนี้ยมันไปซื้อมันฝรั่งแค่อันเดียวอ่ะแล้ว 0.01 อะราคา แล้วมาจ่ายแบงค์50ดูกูต้องทอนดิ
ไอ้คนตีนเลยอ่ะ
โอ้ยจ่ายแบงค์50ทำไมวะ
แม่งกูคิดถึงเป็นซื้อลูกอม5 บาทแล้วจ่ายแบงค์พันใช่ไหมเลย
หลอก รถมาแล้วก็ไปรถมาแล้วก็ไป หลอก
ไอ้พี่ดูนาฬิกาเลย
กูเปิดร้านหลอกตี
ดูนาฬิกาขวามือ
2 แล้วกูยังหลอกอยู่เลย รถไปโคตรไวอ่ะ พวกกูหลอกไม่เปิด
Just these today.
ลูกค้าเต็มร้านเลยเขามาเลยไอ้เบอร์แป๊บเดียวเข้าแถวเต็มเลย
คุมอยู่
เฮ้ย พวกมึงปรับให้แพงที่สุดดิแล้วก็แบบว่า ตั้งเวลาให้เร็วดิดูดิมันจะมีใครซื้อบ้างวะ ไอ้วินบอกโอ้ย
ตั้งราคา 1,000 ทุกชิ้นเลยตั้งกัน
แล้วก็เปิดเอาไว้แบบว่าเผื่อจะมีคนมาซื้อ
ต้องเคลียร์คนสต็อกนี้ให้หมดก่อน
กูเคลียร์ก่อนนะ
5 minutes later.
โอเคเรียบร้อยของผมหมดแล้ว
อะไรไปเก็บตั้ง 1,000ทุกอย่างเลย
ไปเก็ตไปตั้ง 1,000 ไป
โอเคหามา 1,000
Let's go
รอ เปิดเลย
เปิดร้านเลยนะ
มาเลย
เอาเลย
ไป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 
เข้ามาออกไปเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปไม่มีใครซื้อเลย
เฮ้ยแม่งอย่ากระทำแหละวิญญาณเฮียแม่งนี่อ่ะที่ชินแสบอกทางผีผ่าน เฮ้ยผีมันผ่านอย่างนี้แล้วพวกมึงไอ้พวกทางสามแพร่งอ่ะ บ้านมึงผีวิ่งอย่างเงี้ยโอ้นี่ลูกค้าผ่านไปเป็นล้านคนแล้วยังไม่มีใครซื้อเลย
ก้าวไม่มีใครซื้อหรือว่าต้อง5 บาท 5 บาท
5 บาท 5 บาท
5 บาท
ไอ้มาแล้วหนึ่งคนมาแล้วสองหลงแล้วหลงเลย
เฮ้ยหลงแล้วหลงแล้วโอ้ยขายดีขายดี
เฮ้ยหลงเต็มเลย
เอากูคิดเงินไม่
อ้าวหลุดเลยหลุดเลยหลุดเลย5
หลุดเลย
บาท
เอาพวกพี่หลุดกันแล้วเลย
ไปหมดแล้วแป้
หลุดหมดเลย
งเร่งพนักงานออกจากงานไปเลย
ผมถ่ายรูปไปแบบนี่คือพี่บูมมั้งเนี่ย
น่าจะเป็นพี่พีดูรูปแบบ เฮ้ยนี่คือรูปพี่พีพวกมึงเห็นผ่านกล้องกูไหมวะ เนี่ยพี่พีแกนั่งอยู่ โอเคพี่เซนเบเกตก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็เกม Speed Store Simulator ของเรานะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ไปซื้อมาเล่นกันได้จริงๆรู้สึกเป็นเกมฟรีหรือเกมเสียเงินวะไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะฟรีได้แหละลองไปหามาเล่นกันดูนะครับแล้วก็อย่าไปใช้โปรนะหรือจะใช้ก็ได้นะสนุกไปอีกแบบนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้ด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ฟรีตอนนี้
บาย